สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้ ซึ่งคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับมาอัปเดตเกี่ยวกับโปรโมชั่นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของ ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ ดีแทค ระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง 4G เครื่อง 3G เครื่อง 5G นะครับสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลย ชื่อว่าโปรสุดคุ้มเน็ตบวกโทรไม่อั้นทุกเครือข่าย สมัครได้ตั้งแต่ 9 สิงหาคม 2564 ก็คือวันนี้นะครับบันทึกคลิปวันที่ 9 สิงหาคม 2564 เวลา 14:13 น.คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเริ่มสมัครกันได้เลยนะครับไปจนกระทั่งถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2564 นะครับกับโปรโมชั่นแพ็กเกจเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับเน็ตแรง 4 เมกะบิต per sec ไม่อั้นแถมโทรฟรีทุกเครือข่าย 150 บาท 30 วัน รวมภาษีแล้วนะครับ กดดอกจัน 104 ดอกจัน 505 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกรอรับ SMS ข้อความยืนยัน ก็สามารถที่จะใช้งานแพ็กเกจโปรโมชั่นกันได้เลย ส่วนเน็ตแรง 10 เมกะบิต per sec นะครับแถมโทรฟรีทุกเครือข่าย 200 บาท 30 วันนะครับ กดดอกจัน 104 ดอกจัน 506 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ รอรับ SMS ยืนยันก็สามารถที่จะใช้งานกันได้เลย โปรโมชั่นตัวนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นตัวต่อจากรอบที่มันหมดอายุไปนะครับ รอบที่หมดรอบไปนะครับ แล้วทีนี้ดีแทคเขาก็ต่อเวลาขยายเวลาให้กับลูกค้าที่ต้องการจะใช้เน็ตแบบราคาถูกๆ แบบราคาประหยัดประหยัดประหยัดนะครับ เพราะว่าในช่วงยุคของโควิดนี้ อะไรที่ลูกค้าสามารถที่จะประหยัดได้ เราก็จะต้องคืนกำไรให้กับลูกค้านะครับ ช่วงนี้ เราจะต้องนำเสนอแพ็กเกจโปรโมชั่นที่ราคาแบบถูกๆประหยัดประหยัดประหยัดกันนะครับ กับแพ็กเกจตัวนี้นะครับต่อมาจากรอบที่แล้วนะครับ ก็คือครั้งก่อนนั้นหมดไป เมื่อวานนะครับ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 8 สิงหาคม 2564 นั้นก็คือหมดโปรไปในรอบแรกรอบนั้น ส่วนทีนี้รอบนี้ก็ต่อเวลาออกมาใหม่นะครับ ดีแทค เขาก็ต่อเวลาออกมา จนกระทั่งถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2564 เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะครับ ไปหาซื้อซิมได้เลย โปรโมชั่นแพ็กเกจนี้ได้ทุกจังหวัดนะครับ 77 จังหวัด 77 จังหวัดของประเทศไทยสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลย ไปหาซื้อหาซิมตามร้านลูกตู้ทั่วๆไปเท่านั้นนะครับ ร้าน ซิมที่ซื้อจากเซเว่นไม่สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะครับ เพราะว่าเซเว่นเขามีโครงการพิเศษของเขาอยู่ นะครับ หาซื้อซิมจากร้านลูกตู้ทั่วๆไป ร้านมือถือทั่วๆไปนะครับ หาซื้อซิมได้หมดเลยนะครับ ซิมราคา 59 บาท ซิมเนี่ยนะครับราคา 59 บาทนะครับเปิดเบอร์ใหม่นะครับดูอ่านนิดนึงนะครับอ่านนิดนะเฉพาะผู้ที่เปิดใช้งานบริการเบอร์ใหม่ ซิม ดีแทค ระบบเติมเงินที่ร่วมรายการราคา 49 บาททุกซิม ยกเว้นซิม Happy Call และก็ซิม ดีแทค Tourist SIM นะครับ ราคา 49 บาทสมัครได้ทุกซิม ยกเว้น Happy Call กับ Tourist SIM สมัครไม่ได้นะครับไปหาซื้อได้หมดเลยถ้าเห็นหน้าที่เป็น Tourist SIM เห็นหน้าที่เป็นHappy Call อันนี้สมัครไม่ได้นะครับซิมอื่นสมัครได้ซิม Happy Net สมัครได้ซิมพม่าซิมกัมพูชาซิมต่างๆที่เป็นราคา 49 บาทสมัครได้หมดเลยยกเว้นซิม Happy Call และก็ซิม ดีแทค Tourist ที่ไม่สามารถที่จะเอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับ ทีนี้เงื่อนไขต่อไปก็คือว่าสมัครภายใน 7 วันนับจากวันที่มีการเปิดเบอร์เปิดซิมนะครับเราจะต้องสมัครภายใน 7 วันถ้าเกิน 7 วันไปแล้วสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นนี้ไม่ได้นะครับถ้าจะให้ชัวร์ๆเปิดเบอร์ปุ๊บสมัครปั๊บนะครับได้แน่นอน 100% เปิดเบอร์ปุ๊บสมัครปั๊บได้แน่นอน 100% ซื้อซิมจากร้านลูกตู้ทั่วๆไปยกเว้นซิมจากในเซเว่นสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นนี้ไม่ได้เพราะเขามีโครงการพิเศษของเขาอยู่สำหรับเซเว่นนะครับ ทีนี้ต่อมา เน็ต 4 เมกแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมง 150 บาท อันนี้รวมภาษีแล้วนะครับ แล้วก็ 10 เมก แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมง 200 บาท อันนี้ก็รวมภาษีแล้วเช่นกันนะครับ หลังจากการใช้งานครบตามอายุโปรโมชั่นเสริมที่สมัคร ระบบก็จะทำการต่ออายุโปรเสริมให้อีก 12 รอบโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นตัวนี้ต่ออายุครบ 12 รอบให้เองอัตโนมัตินะครับ เอาแบบเข้าใจแบบบ้านๆเลยก็คือมีอายุ 1 ปีสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ นับไป 12 รอบก็ จะจบสิ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราครบ 12 รอบแล้ว เราต้องการที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้อยู่ เราก็จะต้องติดต่อทางร้าน หรือเขาอาจจะมีโปรตัวอื่นๆที่มาให้กับเราได้สมัครกันนะครับ แต่ส่วนมากถ้าไปที่ร้านแหละร้านเขามีแอปของ d t แท One เขาสามารถที่จะกดเข้าระบบในการต่อเน็ตให้เองโดยอัตโนมัติได้เลยนะครับ ร้านเขาสามารถที่จะสมัครให้ได้ แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยให้ต่อเน็ตเบอร์เดิมหรอกนะครับเขาจะเน้นเชียร์ขายเบอร์ใหม่กันซะมากกว่านะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าร้านไหนนะครับ ส่วนมากเขาเชียร์ขายเบอร์ใหม่กันทางนั้นนะครับ ที่ให้ลูกค้าได้ใช้เบอร์เดิมน่ะเขาไม่ค่อยที่จะ มีกันสักเท่าไหร่หนึ่งนะครับ จริงๆแล้วเขาทำได้นะครับ ร้านที่มีแอป d t แท One น่ะเขาสามารถที่จะต่อโปรเดิมให้กับลูกค้าได้เลย ผ่านแอป d t แท One ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อเบอร์ใหม่กันตลอดนะครับ ทีนี้ต่อมาเงื่อนไขอื่นๆนะครับสิทธิ์การโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมงโทรฟรีสูงสุดครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาทีอัตราค่าโทรส่วนเกินนาทีละ 99 สตางค์ยังไม่รวมภาษี นะครับ สามารถโทรออกไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่จดทะเบียนและเปิดใช้งานภายในประเทศเท่านั้นไม่รวมไปถึงการโทรไปยังหมายเลขพิเศษก็คือว่าการโทร ฟรีเนี่ยนะครับโทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาทีวางโทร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 ตลอด 24 ชั่วโมงตลอดแพ็กเกจ 30 วันถ้าเกินส่วนที่เกินนาทีละ 1 บาทรวมภาษีแล้วนะครับส่วนที่เกินนาทีละ 1 บาทรวมภาษีแล้วเงื่อนไขต่อมาบริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงระยะเวลาการสมัครโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับเพราะฉะนั้นเขาอยากจะเลิกตอนไหนเขาก็เลิกแล้วแต่เขานะครับเป็นสิทธิ์ของเขาทีนี้ ดีแทค เขาไม่เคยทำให้ใครผิดหวังนะครับเขาไม่เคยยกเลิกกระทันหัน จะต้องครบตามอายุเท่านั้น ดีแทค ถึงจะมีการหลุดโปรไปอะไรเงี้ยแต่เราสามารถที่จะใช้เบอร์เดิมในการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับ จริงๆแล้วโปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้คนที่ใช้เบอร์เดิมอยู่นะครับสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้ให้ติดต่อกับทางร้านร้านเขาสามารถที่จะซิกแซกเข้าไปสมัครในแอป ดีแทค One ได้นะครับเขาจะคิดค่าบริการ 50 บาทคิดค่าบริการ 100 บาทหรือคิดค่าบริการ 150 บาทแล้วแต่ทางร้านเขานะครับสำหรับคนที่ต้องการจะใช้เบอร์เดิมสมัครได้นะครับร้านเขาใช้แอป ดีแทค One เนี่ยสามารถกดเข้าไปสมัครได้ส่วนคนที่ต้องการที่จะใช้เบอร์ใหม่ก็เปิดเบอร์ใหม่มานะครับให้ร้านลงทะเบียนซิมให้เรียบร้อยเติมเงินเข้าไปในระบบนะครับปิดเน็ตปิดเครือข่ายมือถือก่อนนะแล้วก็เติมเงินเข้าไปในระบบ 150 บาทหรือ 200 บาทแล้วแต่แพ็กเกจโปรโมชั่นที่เราจะเอาหลังจากนั้นก็กดรหัสตามที่เห็นนะครับถ้า 150 บาท 4 เมกก็ดอกจัน104ดอกจัน505ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกแต่ถ้า 10 เมก200 บาทก็ดอกจัน104ดอกจัน506ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ ย้ำว่าแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้สามารถที่จะสมัครได้ทุกจังหวัดเลยนะครับอยู่จังหวัดไหนก็ตามในประเทศไทยสามารถที่จะกดสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลย หาซื้อซิมนะครับย้ำกันเรื่อยๆก็คือหาซื้อซิมได้ที่ร้าน ลูกตู้ทั่วๆไปนะครับร้านขายมือถือร้านขายซิมทั่วๆไปมีขายสมัครแพ็กเกจตัวนี้ได้แน่นอนนะครับห้ามไปซื้อจากในเซเว่นมานะครับเพราะว่าเซเว่นเขาไม่ร่วมโครงการของโปรโมชั่นตัวนี้เซเว่นเขาจะมีโปรพิเศษของเขาอยู่ถ้าเราไปซื้อซิมจากเซเว่นต้องถามโปรจากในเซเว่นนะครับว่าเขามีโปรโมชั่นอะไรบ้างเพราะฉะนั้น เรา จะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับ เผื่อว่าบางทีบางท่านนะครับผมเคยเจอนะครับหลายท่านที่ คอมเมนต์มาถามนะครับ ก็บอกว่าซื้อซิมมาแล้วทำไมสมัครแพ็กเกจไม่ได้ ก็คุยกันไปคุยกันมาเปิดเบอร์ใหม่ภายใน 1 วันหรือไม่สมัครภายใน 1 วันหรือไม่หรือมันเกิน 7 วันหรือไม่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เกินกำหนด แต่พอเช็คดูปุ๊บเอ้าซื้อเบอร์มาจากเซเว่นนี่ ก็เลยไม่สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นได้นะครับ นั่นคือปัญหาเลยที่หลายๆคนเจอ ซื้อซิมมาปุ๊บ สมัครแพ็กเกจไม่ได้ ถามไปถามมาเอ้าซื้อซิมมาจากเซเว่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เสียเงินไปเปล่าๆ 49 บาทนะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้ต่อขยายเวลามาจนกระทั่งถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2564 นะครับ ระยะเวลากี่วันล่ะ 9 10 11 12 13 14 15 7 วันนะครับ 7 วันเท่านั้นสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ จนกระทั่งถึงวันที่15 สิงหาคม 2564 โปรสุดคุ้ม เน็ตไม่อั้น ไม่ลดสปีด แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ 4 เมก 150 บาท 30 วัน 10 เมก 200 บาท 30 วันนะครับ ส่วนการโทรฟรีก็โทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาที วางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงตลอด 30 วันของแพ็กเกจ นะครับ ส่วน ของค่ายอื่นๆนะครับ ค่ายอื่นๆ เดี๋ยว น่าจะตามมานะครับ ถ้า ดีแทค ออกมาแบบนี้เดี๋ยวค่ายอื่นๆก็น่าจะตามมา ถ้ามีข้อมูลของค่ายอื่นๆเดี๋ยวผมก็จะนำมา ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยนะครับ น่าจะมี แฟน YouTube โทรมาสอบถามข้อมูลมั้งนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้ามีโปรโมชั่นแพ็กเกจไหนที่มาอัปเดตด่วนๆ ผมก็จะทำคลิปและลงให้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ